สวัสดีครับกลับมาพบกับผมอีกแล้วนะครับแอดมินอ้วนน้อย วันนี้นะครับผมจะมาเล่าสุดยอดภาพยนตร์ระทึกขวัญของแนวคนแปลกหน้าบุกเข้ามาในบ้าน ซึ่งมันจะแตกต่างจากเรื่องอื่นๆก็ตรงที่ว่า ผู้ชายคนนี้นะครับไม่ได้พยายามเข้ามาเพื่อฆ่าทุกคนตั้งแต่แรก แต่เข้ามาเพื่อเหตุผลบางอย่าง โดยที่เรื่องราวของมันนั้นจะเป็นยังไง เดี๋ยวตามผมไปดูกันเลยครับ สำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้นะครับมีชื่อเรื่องว่า The Gate จะเป็นเรื่องราวของครอบครัวปีเตอร์สันที่พวกเขาเพิ่งสูญเสียลูกชายคนโตที่มีชื่อว่าเคเลบให้กับสงคราม ทุกคนในครอบครัวยังไม่มีใครทำใจยอมรับกับเหตุการณ์นั้นได้ โดยเฉพาะผู้เป็นแม่ที่มีชื่อว่าลอร่า แต่แล้วอยู่ๆเสียงเคาะประตูบ้านก็ดังขึ้น และผู้ที่อยู่หลังประตูบานนั้นเขาคือชายหนุ่มที่มีชื่อว่าเดวิด โดยที่เดวิดได้บอกกับทุกคนว่าเขาเป็นเพื่อนสนิทของเคเลบลูกชายของครอบครัวปีเตอร์สันที่เพิ่งตายไป ลอร่าจึงได้ชักชวนเดวิดเข้ามาภายในบ้าน เพื่อพูดคุยเกี่ยวกับเรื่องราวของเคเลบ ซึ่งเดวิดก็บอกกับลอร่าว่าเขาและเคเลบเป็นเพื่อนสนิทกันมาก และตัวของเดวิดเองก็คือคนที่อยู่ตอนที่เคเลบตาย โดยที่เคเลบเพื่อนสนิทของเขาได้สั่งเสียกับเดวิดเอาไว้ว่า ฝากดูแลคนในครอบครัวให้ด้วย ฉันรักพวกเขามาก และผมได้ให้คำสัญญากับเขาเอาไว้ และการที่ผมมาที่นี่ก็เพื่อมาทำตามคำสัญญานั้น ซึ่งนั่นก็ทำให้ลอร่าที่เป็นแม่สะเทือนใจเป็นอย่างมาก เธอจึงตัดสินใจขอร้องให้เดวิดอยู่ด้วยกันกับครอบครัวปีเตอร์สันเป็นการชั่วคราว อย่างน้อยๆก็ให้ทุกคนในครอบครัวได้รับรู้ถึงวีรกรรมอันกล้าหาญของเคเลบ เดวิดที่ได้ยินแบบนั้นจึงตกลงที่จะอยู่ต่อ เพื่อทำตามคำสัญญาที่เคยมอบไว้ให้กับเคเลบ ตกเย็นวันเดียวกัน ลูกน้องชายของเคเลบได้เดินทางกลับมาถึงบ้าน ซึ่งเขาได้นั่งลงพูดคุยกับเดวิดและทำให้เดวิดสังเกตเห็นรอยฟกช้ำบนใบหน้าของเขา แต่ถึงอย่างนั้นแล้วลุคก็ไม่ได้บอกถึงเรื่องที่ตัวเองโดนแกล้งในโรงเรียน แต่เดวิดรู้ได้ทันทีเลยว่าเขานั้นโดนแกล้งมา เย็นวันต่อมาเดวิดได้ขับรถไปรับลุคที่โรงเรียน ซึ่งตามปกติแล้วจะเป็นแม่ของลุคที่มารับเขาในทุกๆวัน แต่จริงๆ แล้วจุดประสงค์ของเดวิดนั้น เขาไม่ได้แค่มารับลุคกลับบ้านเพียงอย่างเดียว แต่เขายังให้ลุคชี้ตัวคนที่ชอบแกล้งเขาอีกด้วย เมื่อเดวิดได้รู้แล้วว่าพวกมันคือใคร แทนที่เขาจะขับรถไปส่งลุคที่บ้านตามปกติ เดวิดกลับขับรถตามพวกมันมายังบาร์แห่งหนึ่ง และตรงเข้าไปภายในบาร์แห่งนั้น เพื่อเริ่มทำในสิ่งที่เขาคิดเอาไว้ตั้งแต่แรก ด้วยการสั่งค็อกเทลที่เอาไว้ใช้สำหรับผู้หญิงกิน มอบให้กับวัยรุ่นที่อยู่ในกลุ่มของพวกมัน และนั่นก็ทำให้พวกมันตรงเข้ามาหาเขาและสาดค็อกเทลแก้วนั้นใส่หน้าของเดวิด แน่นอนว่านั่นเป็นสิ่งที่เดวิดตั้งใจเอาไว้ตั้งแต่แรกอยู่แล้ว เขาจึงลุกจากเก้าอี้ จากนั้นก็อัดพวกอันธพาลทั้ง3คนแบบ1ต่อ3จนพวกมันทุกคนล้มลงไปกองกับพื้น และได้เอ่ยปากพูดกับเจ้าของบาร์ที่จะเข้ามาทำร้ายเขาว่า คุณอย่าเข้ามายุ่งดีกว่า เพราะถ้าตำรวจมาที่นี่ ผมจะบอกเรื่องที่คุณขายเหล้ากับเด็กมัธยมพวกนี้ และสุดท้ายมันจะไม่ได้จบลงที่เรื่องชกต่อยเท่านั้น สาบานได้เลยว่าคุณทำผิดกฎหมาย และผมก็แค่พูดความจริง เจ้าของร้านที่ได้ยินแบบนั้นจึงพากันถอยห่าง ก่อนที่เดวิดจะพาลูกกลับบ้าน เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อทั้งสองคนเข้ามาภายในบ้าน ลอล่าและแอนนาพี่สาวของลุคเห็นว่าลุคมีเลือดกำเดาไหลออกมาจากจมูก พวกเธอจึงได้ตั้งคำถามกับเดวิดว่ามันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น แต่เดวิดก็บอกพวกเธอว่าลุคทะเลาะกับเพื่อนๆในโรงเรียนตามประสาเด็กมัธยมเท่านั้น และต่อจากนี้เขาจะอาสาเป็นคนสอนวิธีป้องกันตัวให้กับลุค ซึ่งลอล่าผู้เป็นแม่ก็เห็นด้วยกับเดวิด และทำให้แอนนาที่ไม่ชอบขี้หน้าเดวิดตั้งแต่แรก เริ่มทำใจชอบเขาขึ้นมาได้บ้างแล้ว แอนนาได้ตัดสินใจชวนเดวิดไปงานปาร์ตี้กับเธอในคืนนี้ และเมื่อถึงงานปาร์ตี้ เดวิดก็กลายเป็นจุดสนใจของบรรดาสาวๆที่อยู่ภายในงาน โดยเฉพาะเด็กสาวที่มีชื่อว่าคริสตินที่เป็นเพื่อนสนิทของแอนนา เพราะว่าเดวิดทั้งหล่อและแข็งแรงมาก แถมยังช่วยอัดแฟนเก่าของคริสตินที่มาคอยตามระรานเธอจนสลบเหมือด จากตรงนี้ทำให้เราได้รู้ว่าตัวของเดวิดนั้นแข็งแรงกว่าคนปกติทั่วไป และยังมีความเชี่ยวชาญในการใช้วิชาการต่อสู้อีกด้วย คริสตินที่ประทับใจในตัวของเดวิดเป็นอย่างมาก จึงได้ชักชวนเดวิดให้ขึ้นไปบนห้องนอนของเธอ หลังจากเสร็จธุระกันแล้ว แอนนาและเดวิดได้ขับรถกลับบ้านพร้อมกัน เธอเริ่มรู้สึกดีกับพี่ชายคนใหม่ของเธอซะแล้ว แต่ในเช้าวันต่อมา ขณะที่แอนนากำลังเดินเข้าไปในห้องครัว เธอบังเอิญได้ยินเดวิดที่กำลังคุยโทรศัพท์กับใครบางคนอยู่ พวกเขาพูดถึงเรื่องลายนิ้วมือ ความลับ และใบหน้าอันใหม่ มันทำให้แอนนาเกิดความสงสัยว่าเดวิดคือใครกันแน่ เธอจึงได้ตัดสินใจโทรเช็คไปทางกองทัพ เพื่อขอข้อมูลเกี่ยวกับเดวิด แต่หลังจากที่เจ้าหน้าที่ได้ค้นหาชื่อของเดวิดในฐานระบบข้อมูลแล้ว พวกเขากลับพบว่าทหารที่ชื่อว่าเดวิดนั้นได้ตายไปแล้ว การโทรหากองทัพครั้งนี้ของแอนนาทำให้หน่วยสืบราชการลับของกองทัพได้เริ่มต้นเคลื่อนไหว พวกเขากำลังมุ่งหน้ามายังครอบครัวปีเตอร์สัน เพื่อจับตัวเดวิดกลับไป ภาพจึงได้ตัดกลับมาที่เดวิดที่ในตอนนี้ได้ติดต่อซื้อปืนกับเคกพี่ชายของคริสติน โดยที่พวกเขาได้นัดส่งของกันที่เหมืองร้างแห่งหนึ่ง เดวิดนั้นมีความเชี่ยวชาญในการใช้ปืนเป็นอย่างมาก เขาสามารถถอดและประกอบมันกลับด้วยเวลาเพียงแค่ไม่กี่วินาทีเท่านั้น แต่เมื่อถึงเวลาแลกเปลี่ยนของกัน เดวิดกลับยิงเครกพี่ชายของคริสติน รวมไปถึงเจ้าของปืนจนตายคาที่ และทุกนัดที่เดวิดลั่นไกมันมุ่งตรงเข้าที่หัวของเหยื่อ แม่นราวกับจับวาง เดวิดย้อนกลับมาที่บ้าน และได้นั่งลงกับลุคเพื่อทำฟักทองฮาโลวีนด้วยกันที่หลังบ้าน และเดวิดได้บอกกับลุคว่า อย่ายอมให้ใครแกล้งนายได้ ไม่อย่างนั้นนายจะโดนแบบนี้ไปตลอดชีวิต ถ้านายเกิดสู้พวกมันไม่ได้ เพราะพวกมันตัวใหญ่กว่านาย นายก็แอบไปที่บ้านมันในตอนกลางคืน แล้วเผาบ้านพวกมันทิ้งซะ จากนั้นเขาก็มอบมีดพกของเขาให้กับลุคเก็บเอาไว้เพื่อป้องกันตัว ในคืนเดียวกันนั้นเอง แอนนาได้เข้าไปปรึกษากับคริสตินเกี่ยวกับเรื่องของเดวิด เธอจึงแนะนำให้แอนนาลองเอาเบอร์โทรศัพท์ของคนที่เดวิดคุยด้วย ไปลองค้นหาข้อมูลในอินเทอร์เน็ตดูเพื่อที่จะได้ข้อมูลอะไรบ้าง แอนนาจึงตัดสินใจกลับมาที่บ้าน และแอบเข้าไปในห้องของเดวิดเพื่อเปิดเบอร์โทรศัพท์ของเดวิดดู แต่เดวิดก็ไหวตัวทันและรีบเดินกลับขึ้นมาบนห้องของเขา ซึ่งนั่นทำให้แอนนาต้องรีบกลับออกจากห้องนี้อย่างร้อนรน จนเธอเผลอลืมปิดหน้าจอมือถือของเดวิดทำให้เดวิดรู้ได้ทันทีเลยว่าแอนนาแอบมาดูมือถือของเขา ในเวลาต่อมาเซธแฟนของแอนนาได้โทรมาบอกว่าเขาโดนจับ เพราะพวกตำรวจค้นเจอปืนที่ใช้ยิงเค้กกับคนขายปืนที่เหมือง ซึ่งมันมีลายนิ้วมือของเซธและอยู่ภายในรถของเขาอีกด้วยมิหนำซ้ำพวกตำรวจยังค้นเจอยาในบ้านของเซธ แอนนาเริ่มสงสัยแล้วว่าทั้งการตายของเค้กเพื่อนสนิทของเธอ แถมแฟนของเธอยังถูกใส่ความว่าเป็นฆาตกร ไหนเลยกับการที่กองทัพบก บอกกับเธอว่าทหารที่มีชื่อว่าเดวิดนั้นได้ตายไปแล้ว มันยิ่งทำให้แอนนามั่นใจเลยว่า ชายคนนี้จะต้องมีส่วนเกี่ยวข้องกับเรื่องทั้งหมด และเขาไม่ใช่เดวิดเพื่อนของพี่ชายเธออย่างแน่นอน แอนนาจึงได้ตัดสินใจเอาเรื่องนี้ไปบอกกับทุกๆคนในครอบครัวของเธอ และพูดต่อหน้าของเดวิด แต่เดวิดกลับอธิบายกับทุกคนว่า เขานั้นเป็นหน่วยรบพิเศษที่มาเพื่อทำภารกิจลับของกองทัพ ข้อมูลทุกอย่างของเขาจึงไม่ถูกเปิดเผย และต้องเปลี่ยนแปลงตลอดเวลา ซึ่งพ่อแม่ของแอนนานั้นก็เชื่อสิ่งที่เดวิดพูด และบอกให้แอนนาขอโทษเขาซะ ในเช้าวันต่อมาหลังจากที่แอนนาได้เอาเบอร์มือถือของเดวิดเอาไปค้นข้อมูลในอินเทอร์เน็ต และเธอก็ได้พบว่ามันเป็นเบอร์ของหมอศัลยกรรมคนหนึ่งที่มีชื่อว่าปีเตอร์ ซึ่งหมอศัลยกรรมคนนี้นั้นได้ถูกยึดใบอนุญาตไปแล้ว เธอจึงไหว้วานให้ลุกน้องชายของเธอช่วยหาข้อมูลเพิ่มเติมในอินเทอร์เน็ตอีก แต่ในขณะที่ลุกกำลังหาข้อมูลตามที่แอนนาต้องการ เขาก็ถูกพวกอันธพาลมาตามแกล้งเขาอีกตามเคย แต่ครั้งนี้ลุกกลับตอบโต้พวกมัน และเล่นงานพวกอันธพาลได้สำเร็จ แต่มันก็ทำให้ทางโรงเรียนต้องเรียกผู้ปกครองของลุกเข้ามาพบเป็นการส่วนตัว และเขาบอกว่าจะไล่ลุกออก แต่เดวิดกลับบอกทางโรงเรียนว่า คนที่ป้องกันตัวจากการถูกรังแก และถูกคุกคามกลับต้องถูกไล่ออกอย่างนั้นเหรอ ถ้าเรื่องนี้ขึ้นศาลผมว่ามันจะต้องดังไปทั่วประเทศแน่ๆ และโรงเรียนของคุณจะต้องเสียชื่อเสียง ผอ.ที่ได้ยินแบบนั้นจึงเปลี่ยนโทษการไล่ออกเป็นแค่กักตัว1 เดือนเท่านั้น จนทำให้ลุกเชื่อใจเดวิดเป็นอย่างมาก มากซะจนเอาเรื่องของแอนนา พี่สาวของเขาที่กำลังหาข้อมูลเกี่ยวกับเดวิดนำไปบอกเดวิดให้ได้รู้ทั้งหมด และยังบอกกับเขาอีกว่า หลังจากที่เขาค้นหาข้อมูลแล้ว แอนนารู้ว่าเดวิดเคยศัลยกรรมเปลี่ยนใบหน้ามาก่อน และเธอก็เชื่ออีกว่าเดวิดเป็นคนฆ่าเค้กเพื่อปิดปากเกี่ยวกับเรื่องปืน จากนั้นก็โบยความผิดให้เซธแฟนขี้ยาของเธอ ลุกได้เล่าเรื่องนี้ให้กับเดวิดฟังอย่างหน้าตาเฉย และยังกำชับกับเดวิดอีกว่า ผมจะไม่มีทางบอกเรื่องนี้กับใครแน่นอน เพราะในตอนนี้นั้นตัวของลุคเขานับถือเดวิดเหมือนพี่ชายคนหนึ่ง เดวิดที่ได้ยินเรื่องราวเกี่ยวกับแอนนาทำให้เขามีสีหน้าเปลี่ยนไปได้อย่างชัดเจน และถามกับลุคว่านอกจากนายแล้วแอนนายังเอาเรื่องนี้ไปพูดกับใครอีกไหม ลุคก็เลยบอกว่านอกจากตัวของเขาแล้วยังมีพี่สาวที่ชื่อว่าคริสตินอีกคน ในวันเดียวกันนั้นเองได้มีกลุ่มทหารรับจ้าง และเจ้าหน้าที่จากทางกองทัพ ตรงเข้ามาที่บ้านของพวกเขา และเข้าไปสอบถามกับลอร่า ก่อนที่จะเอารูปของเดวิดให้เธอดู เธอจึงเล่าเรื่องราวเกี่ยวกับเดวิดไปตามความจริง ก่อนที่ตัวเดวิดนั้นจะโผล่ออกมา และเปิดฉากยิงใส่พวกเขาทันที เดวิดตัดสินใจกระโดดเข้าไปหลบอยู่ภายในบ้าน และยิงต่อสู้กับพวกทหารจนเกือบตายไปทั้งหมด คนที่ยังมีชีวิตอยู่ก็ยิงกราดกระสุนเข้ามาภายในบ้านทำให้เดวิดและลอร่าต้องหนีตายจากคมกระสุน ซึ่งลอร่าก็พยายามถามเดวิดว่านี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น และคุณเป็นใครกันแน่ทำไมพวกเขาถึงต้องการฆ่าคุณ แต่เดวิดก็ตอบสั้นๆได้เพียงว่า เรื่องนี้มันซับซ้อนมากกว่าที่คุณคิด และผมก็ไม่ได้ต้องการให้มันเป็นแบบนั้นจริง ๆ จากนั้นเขาก็ใช้มีดแทงเข้าไปที่ท้องของลอร่าจนเธอสิ้นใจตายอยู่ตรงนั้น ก่อนที่เขาจะขับรถหนีหายไป ซึ่งในระหว่างทางเดวิดได้เจอกับสเปนเซอร์ เขาจึงตัดสินใจใช้รถพุ่งเข้าชนรถสเปนเซอร์อย่างแรง จากนั้นก็ลงมาจากรถและใช้ปืนกระหน่ำยิงใส่เขาจนตายคาที่ ที่อีกฟากหนึ่งของเมือง เจ้าหน้าที่จากกองทัพได้ส่งกำลังกันเข้าไปหาแอนนาที่ร้านอาหารที่เธอทำอยู่ และบอกกับเธอเกี่ยวกับเรื่องราวของเดวิด จากนั้นเขาก็พาตัวเธอหนีออกไป เดวิดที่ตามมาที่หลังกลับไม่พบตัวแอนนาที่ร้านอาหารอีกแล้ว เหลือเพียงแต่คริสตินที่รู้เรื่องราวเกี่ยวกับเดวิดเช่นเดียวกับแอนนา เดวิดจึงชักปืนขึ้นมายิงคริสตินแบบไม่ลังเล ก่อนที่จะเดินจากไปพร้อมทิ้งระเบิดไว้ภายในร้าน เพื่อฆ่าทุกคนที่เห็นเหตุการณ์ทั้งหมด โดยที่ในตอนนี้แอนนากับพวกเจ้าหน้าที่กำลังรีบเดินทางไปรับลุก เพราะเหยื่อรายต่อไปที่เดวิดจะไปหาก็ต้องเป็นลุกอย่างแน่นอน ซึ่งในระหว่างทางเจ้าหน้าที่ได้เล่าให้แอนนาฟังว่า ผู้ชายคนนี้นั้นคือหนึ่งในการทดลองของกองทัพ เพื่อสร้างทหารในอุดมคติที่ทั้งแข็งแกร่ง รวดเร็วและฉลาดหลักแหลม ซึ่งทุกสิ่งทุกอย่างยังอยู่ในระหว่างการทดลอง แต่เขาตัดสินใจหลบหนีออกมา และฆ่าคนตายไปหลายสิบคน ก่อนที่จะแปลงโฉมและเปลี่ยนใบหน้าของตัวเองซะ ในตอนนี้ทั้งพ่อแม่และเพื่อนของคุณทุกคน พวกเขาได้ตายไปหมดแล้ว จะเหลือก็เพียงแต่ลุกที่เราต้องรีบไปช่วยให้ทัน ซึ่งในท้ายที่สุดแล้วเดวิดได้มาถึงที่นี่ก่อน และกำลังจะลงมือจัดการกับลุก แต่คนที่พบตัวลุกได้ก่อนก็คือแอนนา ลุกที่กำลังสับสนและงุนงงกับเรื่องราวที่เกิดขึ้น แอนนาจึงได้บอกกับเขาว่าเดวิดได้ฆ่าพ่อแม่ของพวกเราหมดแล้ว เขาไม่ใช่คนดีอย่างที่นายคิด จากนั้นทั้งคู่ก็พากันไปซ่อนในห้องเก็บของ เดวิดได้ออกตามล่าตัวแอนนาและลุก ก่อนที่เขาจะถูกแอนนาที่ดักรออยู่แล้ว ได้โผล่ออกมาจากทางด้านหลัง เธอได้ใช้ปืนยิงใส่เดวิดจนเขาล้มลง แต่เดวิดก็ยังไม่ตาย และลุกขึ้นมาบีบคอแอนนาจนเธอดิ้นทุรนทุราย ในตอนนั้นเองลุกที่ซ่อนตัวอยู่ได้โผล่มาทางด้านหลังของเดวิดและได้ใช้มีดแทงไปที่ด้านหลังของเขา ซึ่งนั่นทำให้เดวิดปล่อยมือจากแอนนาและหันกลับมาเล่นงานลุกแทน ลุกจึงได้ตัดสินใจใช้มีดเล่มเดียวกันนี้ แทงเข้าไปที่หน้าอกของเดวิดจนมิดด้าม จากนั้นเดวิดก็ล้มลงและขาดใจตายไป และเมื่อพวกตำรวจมาถึงที่เกิดเหตุ ทั้งลุกและแอนนาได้ถูกช่วยเหลือเอาไว้ได้ แต่ในขณะที่ทุกอย่างกำลังเหมือนจะจบลง กลับมีเจ้าหน้าที่ดับเพลิงนายหนึ่งได้เดินมาหยุดมองพวกเขาทั้งคู่ ซึ่งทันทีที่แอนนาได้สบตากับมันทำให้ดวงตาของเธอนั้นเบิกโพลงด้วยความหวาดกลัว จนต้องร้องอุทานออกมาว่า นี่มันเกิดเรื่องบ้าอะไรกันขึ้น เพราะคนในชุดดับเพลิงคนนั้นมันคือเดวิดและตอนนี้เขายังไม่ตาย ก็เป็นอันจบภาพยนตร์เรื่องนี้ครับ เป็นหนังระทึกขวัญที่มาสไตล์เดียวกับพวกหนัง Stepfather แนวพ่อเลี้ยงใจโหด โดยการใช้ความบอบช้ำของครอบครัวมาเป็นตัวเล่นจุดสำคัญ การที่ได้ใครสักคนมาเติมเต็มในส่วนที่ขาด มันเป็นอะไรที่ทุกคนต้องการกันอยู่แล้ว เพราะงั้นจึงไม่แปลกใจเลยที่ครอบครัวปีเตอร์สันจะเปิดรับเดวิดเข้ามาได้อย่างสนิทใจ แถมตัวเดวิดเองนั้นก็ช่วยเหลือและเติมเต็มในสิ่งที่ครอบครัวปีเตอร์สันขาดได้อย่างชัดเจน เป็นพี่ชายและลูกชายที่แสนดี หากแต่ทว่าตัวเดวิดเองนั้นไม่ใช่คนประเภทนั้นโดยธรรมชาติ เขาสร้างภาพเพื่อทำให้ครอบครัวปีเตอร์สันสบายใจ และเมื่อภัยมาถึงตัว แม้แต่ครอบครัวของตัวเอง เขาก็สามารถฆ่าทิ้งได้อย่างไม่ยากเย็นเลย ซึ่งภาพยนตร์เรื่อง The Guest นะครับได้ทีมผู้สร้างเดียวกับภาพยนตร์เรื่อง You're Next ซึ่งในเรื่องของความสนุกและความระทึกขวัญนั้นทำออกมาได้อย่างยอดเยี่ยม ตัวละครอย่างเดวิดก็เป็นที่น่าจดจำเอามากๆ เป็นผู้ชายที่ดูอบอุ่น โคตรแมน แล้วเท่แบบจัดๆไปเลย ขนาดส่วนตัวแล้วที่ผมเป็นผู้ชายแท้ๆยังรู้สึกว่าผู้ชายคนนี้มันมีเสน่ห์เหลือเกิน ก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับคลิปเล่าภาพยนตร์เรื่อง The Guest หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ แล้วพบกันใหม่ EP หน้า บ๊ายบายครับ